มาดูทีมชาติไทยบ้างว่าจะเล่นยังไงและจะเล่นกับเขาแบบไหนนะครับอ่ะมาดู11ตัวแรกของทีมชาติไทยนะผมจัดตัวผู้เล่น11ตัวแรกของทีมชาติไทยในชุดแบบนี้นะครับ ผมบอกเลยว่าแน่นอน ล่าสุดข่าวยานิกนุสบอมเดินทางกลับไปสอบเรียบร้อย ดังนั้น ตำแหน่งของแบ็กซ้ายเหลือฉัตรมงคลคนเดียว เหลือฉัตรมงคลคนเดียวแน่นอนมันก็ต้องมี spare มันต้องมี spare ก็ นาคินอาจจะต้อง spare ทั้งซ้ายและขวา มาดู11ตัวแรกของเรา มิดฟิลด์ตัวรับ ผมว่าจะเป็นกฤษดากาแมนอยู่ เซนเตอร์ฮาล์ฟ โจนาธานเข็มดี อีกหนึ่งคนวันชาติ ธนวัฒน์ไหวหรือเปล่าอันนี้ไม่รู้นะ ไม่รู้นะถ้าธนวัฒน์ไม่ไหลเนี่ยไม่ไหวเนี่ยเจ็บเนี่ยชยพิพัฒน์น่าจะลงมาแทนแต่ผมว่าไหว มิเกลสัน เบนเดวิดมิดฟิลด์ตัวรุก เอกนิษฐ์ด้านซ้าย สุพนัทเหมือนตาหน้าเป้า ชานรงค์พรหมศรีแก้วด้านขวา ประตูครับโจนัส ส่วนแบ็กซ้าย ผมใส่ไว้2คน ผมใส่ไว้2คน ผมกำลังชั่งใจว่า เมื่อเราเห็นเกมการเล่นเกมรุกของทาง เกาหลีแล้วเนี่ยเขาจะ เล่นทางด้านฝั่งขวา เป็นหลักอยู่แล้วเขาไม่ได้ตั้งใจมาเจาะเรา เขาเล่น ทางด้านฝั่งขวา ของเขาโดยใช้เบอร์22เติมขึ้นบางทีขึ้นไปเป็นปีกเลย ขึ้นไปอยู่แนวเดียวกับกองหน้าเลยดังนั้น ทางด้านฝั่งขวาของเราก็ดูเหมือนจะมีปัญหาเกี่ยวกับตำแหน่งแบ็กซ้ายไม่ใช่ปัญหาถ้าเราเปรียบคือความเข้ม ความแข็งแกร่งของการป้องกันทางด้านฝั่งขวาของเราคือเมเกลสันจบไม่มีปัญหาถ้าผมเป็นโค้ชผมก็เลือกที่จะไม่โจมตีทางด้านเมเกลสัน ถ้าจะเลือกโจมตีได้ผมก็จะเลือกโจมตีทางด้านฝั่งซ้าย ที่ดูเหมือนว่า2เกมนี้มีการปรับเปลี่ยนผู้เล่นตลอดเวลา มีการปรับเปลี่ยนผู้เล่นมา2เกมแล้วสรุปสุดท้ายก็เป็นฉัตรมงคล และมันตรงกับ พื้นที่ในการโจมตีของทางเกาหลีด้วยทางด้านฝั่งขวาหลักๆทีนี้แบ็กซ้ายผมมาบอกแบบนี้ทำไมผมก็สองคนผมมีความรู้สึกว่าผมกำลังอ่านเกมว่า ฉัตรมงคลเรืองธนโรจน์เริ่มต้นสตาร์ท11ตัวแรกอาจจะ อาจจะยังทำได้ไม่ดีเท่าที่ควร ไม่ใช่ครับอาจจะ ยัง ในเรื่องของการแบ่งจ่ายการใช้พลังงานยังดีไม่ได้ที่ควรโอกาสที่จะเล่นเต็มเนี่ยไม่ครบแน่ถ้าเอาฉัตรมงคลลงก่อนก็จะเป็นผมสแปรว่านาคินอาจจะต้องลงมาสแปรเป็นตัวสำรอง แต่ผมคิดต่างเลย ผมคิดต่างเลย ผมคิดต่างเลย ผมเอานาคินลงมาเล่นก่อน มาเล่นในเรื่องของ การป้องกันการปะทะกับเบอร์22ปะทะกับเบอร์14ปะทะกับเกมรุกของเกาหลีทางด้านฝั่งขวาก่อน โดยที่ เล่นเกมรับซะเป็นส่วนใหญ่ในทางกลับกันก็คือขณะเล่นเกมรุกมันก็ต้องมีการปรับวิธีการเล่นเกมรุกเดี๋ยวผมจะขึ้นให้ดูว่าจะเล่นเกมรุกยังไงขณะที่ใช้นาคินผมเลือกนาคินสตาร์ทเป็นตัวแรกผมเอา ฉัตรมงคลสตาร์ทเป็น ตัวสำรอง ฉัตรมงคลจะเล่นได้ดีนะครับในขณะที่เกมรุกได้ดีในขณะที่คู่ต่อสู้มีการแบ่งมีการใช้พลังงานไปแล้วระดับหนึ่งเกาหลีก็คนเหมือนกันนะเขาไม่สามารถ pressing ได้90เหมือนกัน เขาไม่สามารถวิ่งได้90เหมือนกัน ช่วงท้ายเกมครึ่งหลังหรืออะไรก็ตามก็มีการผ่อนมีการผิดปกติเหมือนกัน นะครับมีการผิดปกติมีการ พร่องไม่เหมือนกันในช่วงเวลาแบบนั้นฉัตรมงคล ก็สามารถเล่นได้กับทุกทีมได้ ฉัตรมงคลอย่างที่คนคิดก็คือฉัตรมงคลอาจจะมีรูปร่างที่เล็กการปะทะต้องใช้พลังงานเยอะกว่าคนอื่นมันอาจจะต้องหมดแรงก่อนแรงปะทะอะไรเนี่ยอาจจะเป็นรองตัวเล็กป้องกันลูกโด่งมีปัญหาอะไรแบบนี้ แต่ฉัตรมงคลมีจุดเด่นในการเล่นเกมรุกในการ crossing ในการเล่นเกมรุกหรือการเอาบอลเข้าไปในแดนสุดท้ายก็ถือว่าใช้ได้ ดังนั้นผมเลือกที่จะเอานาคินวิเศษชาติลงไปก่อนด้วยโจทย์ของเรา ไม่ได้ก็อย่าให้เสีย แต่ไม่ได้เล่นรับต่ำไม่ได้ก็อย่าให้เสีย ดังนั้น การเล่นเกมรุกของเราจะมีการปรับเปลี่ยน แล้วก็เปลี่ยนไปแน่นอนในเกมนี้ จะเปลี่ยนไปแบบไหนอย่างไรเดี๋ยวผมจะมาพูดให้ฟังอ่ะผมเลือก11ตัวแรกเป็นนาคินตามนี้ นะครับแต่อาจจะเป็นฉัตรมงคลก็แล้วแต่แต่ผมเลือกเป็นนาคินเพื่อที่จะตามแทคติกที่ผมพูดเมื่อสักครู่ทีนี้แล้วเกมรุกโอ้นาคินถนัดเท้าขวา จะ crossing ยังไง จะ crossing ยังไงมันเห็นชัดเจนนะครับว่าถ้าคุณเอาแบ็คขวา แบ็คซ้ายที่ถนัดเท้าขวาไปคุณต้องปรับเปลี่ยนวิธีการเล่นคุณจะมาเอา นาคินไปยืนพิงริมเส้น แล้วรอ crossing มันก็ไม่ใช่ดังนั้นตัวที่เล่นริมเส้นตัวบนมันต้องเป็นผู้เล่นที่เป็นปีก และภาพก็จะออกมาตามนี้ฮะ ปกติเป็นแบบนี้ ผมดูภาพนี้ ปกติก็จะเป็นแบบนี้เกมรุกก็จะเอา นาคินขึ้นมาเป็นด้านบนถ้าระบบแท็กติกทั่วไปนะของทีมชาติไทยเนาะก็จะประมาณแบบนี้ซึ่งอย่างที่ผมบอกปัญหาคือนาคิน crossing ไม่ได้ นาคินเล่นริมเส้นไม่ได้แล้วนาคินจะขึ้นลง ตลอดทั้งเกมไม่ได้เหมือนกัน ฉะนั้นมันจึงออกมาเป็นแบบนี้ครับสลับสับเปลี่ยนคือ นาคินต้อง ถ้าใช้นาคินต้อง มาเล่นตรงนี้ เพื่อที่จะอะไรครับ เมื่อเกิดมีการเสียบอลหรือโต้นาคินก็จะกลับมาในตำแหน่งแบ็คได้เร็ว ระยะทางก็เท่านี้ นะครับนี่ถ้ายืนตรงนี้ ลงมาตรงนี้มันไกล ยืนตรงนี้ มาตรงนี้ก็ได้นาคินอยู่ตรงนี้สามารถเล่นได้ ทุกทิศทางเหมือนกันไม่ว่าจะเป็นการเฉาะเท้าขวา คล้ายๆมิดฟิลด์ก็ได้และเอาเอกนิษฐ์ออกมาเล่นริมเส้น ทีนี้แหละเราก็จะสามารถเติมเบนเดวิดเข้ามาเล่นเกมรุกได้ ภาพก็จะเป็นแบบนี้ shape หลักๆก็ประมาณแบบนี้ในกรณีที่เราเล่นเกมรุก shape ก็จะประมาณนี้เอกนิษฐ์คงจะต้องยืนริมเส้น และเวลาเสียบอลปั้งทั้งสองคนก็ สามารถที่จะลงมาช่วยกันในเล่นเกมรับในพื้นที่ที่ตัวเอง วัดระยะแล้วมันไม่ไกลมากถ้าเอกนิษฐ์สตาร์ทจากตรงนี้วิ่งมามันก็ไกลเนาะจากตรงนี้ อย่าลืมนะฮะโจทย์ของเราคือ วันนี้เราเสมอ เราได้เข้ารอบ แต่ผมไม่ได้มีความแนะนำให้เล่นเกมรับนะผมไม่มีความแนะนำให้เล่น 5-4-1 ถ้าเล่น 5-4-1 ผมบอกว่าตายแน่นอน ตายแน่นอนนะเล่น 5-4-1 ผมบอกว่าตายอย่างเดียว นะ 5-4-1 ผมว่าพังแน่นอนโดนเจาะอย่างเดียวนะครับนี่คือระบบวิธีการเล่นเกมรุก ที่ผม พยายามทำให้เข้าใจว่าทำไมผมถึงเลือกนาคิน ทั้งๆที่มันไม่ใช่ตำแหน่งถนัดของนาคิน แน่นอนคนที่เหมาะสมที่สุดคือฉัตรมงคลแน่นอนแต่ ผมเชื่อว่าฉัตรมงคลปะทะกับเกาหลีทางด้านฝั่งเนี้ยไม่ครบ90จึงต้องเตรียมแท็กติกแบบนี้ไว้เพื่อที่จะลงก่อนหรือลงหลังไม่รู้ล่ะนะครับอ่ะส่วนแบบอื่นก็โอเคที่นี่มาดู เกมรุกนี่คือแดนบนนะครับ มาดูเกมรับ ของเราก่อนอ่ะอย่างที่ผมบอกนะครับ ฟุตบอลของเกาหลีเนี่ย เขาจะเน้นการโจมตีลายลึกสลับกับด้านข้าง การโจมตีลายลึกสลับกับด้านข้างทีนี้เราก็มาดูว่าการโจมตีลายลึกของเขา เราประเมินแล้วว่า เราสามารถรับมืออยู่ไหม และความเสี่ยงในการอันตรายในการเล่นเป็นยังไง อย่างที่บอกครับ สิ่งที่เราจะต้องทำก็คือ การป้องกัน การ เจาะในลายลึกหรือเจาะทีเดียวเข้าหัวใจเราเลยอ่ะ เนี่ยถ้าเขาสามารถ ส่งไปตรงนี้ได้ปุ๊บปั้งเนี่ยตรงนี้ถ้าตรงนี้ครองบอลได้ตรงเนี้ย มันจะทำให้เข้าใน concept ของเขาเลยไม่ว่าจะ turn ยิงหรือ ยิงนี่คือวิธีการเล่นของเขานะครับเพราะกองหน้าเขาเก็บบอลได้หรือ ให้มาปุ๊บปั้งแล้วเกิดการเสียเขาก็จะใช้ counter pressing ซึ่ง มันก็ไม่ได้หมายความว่าเราจะแย่งไม่ได้นะครับเราก็มีคุณภาพนะครับเราก็มีคุณภาพนะครับแต่ผมบอกว่าถ้าในพื้นที่แดนนี้ เกาหลีเลือกเสี่ยง เพราะว่าดูระยะลูกฟุตบอลนี่นะฮะเห็นลูกฟุตบอลที่ผมหมุนไหม ถ้าเกิดการแย่งหรือ transition ตรงนี้เกิดขึ้น ถ้าฝ่ายเกาหลีได้บอลเกาหลีใช้ ระยะทางแค่นี้เพื่อยิงประตู แต่ถ้าเป็นทีมไทย ตัดบอลได้ใช้ระยะทางขนาดนี้เพื่อยิงประตู นี่สอนเหมือนสอนเด็กเลยนะเนี่ยมันไกลมากดังนั้นถามว่าเกาหลีควรเสี่ยงไหมควรเสี่ยงถ้าคุณมีวิธีการและความสามารถในการเล่นในลายลึกแบบนี้ควรเสี่ยงและเขาก็จะเสี่ยง เขาก็จะเสี่ยง การเสี่ยงของเขามันไม่ได้เสี่ยงแบบไม่มีวิธีการการเสี่ยงของเขามันมาจากการซ้อม การซ้อมที่มีความเข้าใจระดับสามารถเอามาเสี่ยงได้ สิ่งที่เราต้องทำยังไงพูดแค่นี้ก็รู้แล้วนะ อ้าว เขามีการโจมตีนอกจากตัวนี้ก็มีการโจมตีด้านข้างด้วยนะครับด้านข้างก็มีนะครับไม่ใช่ไม่มี ด้านข้างก็มีนะครับเขาก็หุบเข้ามาแบบนี้หุบเข้ามาแบบนี้ อันนี้ไม่เกี่ยวนะอันนี้ไปหลบอยู่นู่นไม่เกี่ยว เนี่ยมาแบบนี้เนี่ยดังนั้น เชฟในการป้องกันเราอาจจะต้องลงมาถึง5เอกนิษฐ์อาจจะต้องลงมาช่วยทำการป้องกันและที่เหลือก็ต้องช่วยกันปะทะ การโจมตีด้านข้าง การโจมตีด้านข้างมัน ระยะของการในทางฟุตบอลมันไกลกว่าผมก็รู้สึกว่าเราป้องกันได้ เราป้องกันได้นะครับดังนั้นเขาโจมตี2อย่างคือลายลึกกับด้านข้าง แล้วเราจะเลือกใช้วิธีแบบไหนโค้ชธงสำหรับผม เลือกช้อยในการป้องกันของเด็กเราให้น้อยที่สุด เลือกช้อยในการป้องกันของเด็กเราให้น้อยที่สุดหรือ ให้ทางเลือกในการเล่นเกมรุกของ เกาหลีใต้น้อยที่สุดเช่นกัน เลือกเลยครับ คุณจะเปิด หน้าเปิดด้านข้างให้เขาเจาะลายลึกแล้วแย่งเอาเลยเล่นยืนกว้างปกติเลยครับได้เลยปิดด้านข้าง ได้ แล้วโอเคไหมอ่ะหรือคุณจะทำแบบนี้ ปิดเส้นทางการ เอาลูกฟุตบอลเข้าไปตรงกลาง โดยใช้การคอมแพค เปิดช่องด้านข้าง ให้เขาเล่น ชัดเจน เพื่อที่จะ สามารถกำหนด choice ในการทำการป้องกันให้เหลือน้อยขึ้นให้เหลือน้อยลง ให้เหลือน้อยลงใช้คำนี้ให้เหลือน้อยลงดังนั้นพอมาด้านนี้เราก็ ด้วย shape ที่เราตึงไว้ตรงกลางแล้วนะเอาคุณดูนะครับ ไม่ ในรัศมีวงแบบเนี้ยมันมีตัวผู้เล่นของเขาอยู่ข้างในแค่ไม่กี่คนอย่างเงี้ย ที่เหลือเป็นของเราถ้าเขาโจมตีด้านข้างแล้วเราไม่หลุดตำแหน่งคอสเข้าไป ก็เอาละ โจนาธานก็ บอลชาติมิเกลสันที่เหลือบอลตกบอลสองคุณก็ต้อง จัดระบบการป้องกัน เขาอาจจะมีการเติมตัวผู้เล่นขึ้นมานะเติมผู้เล่นขึ้นมาคุณก็ต้องจัดระบบป้องกันเติมผู้เล่นขึ้นมา อันเนี้ยคุณก็ต้องหาวิธีการป้องกันแต่อย่างน้อยในความคิดของผม การป้องกันมันน้อยลง การป้องกันมันน้อยลง มันเลือกช้อยในการป้องกันได้เอาง่ายๆเลยเจาะลายลึกมันแทงทีเดียวทะลุหัวใจทะลุออกข้างหลังเลย กินเลยเข้าประตูเลยแต่ด้านข้างเรายังมีอีก1ช็อต2ช็อตที่จะเป็นการป้องกันอันนี้คือการเล่นเกมรับ ในแดนที่1ฟังนะมันไม่ได้หมายความว่าเราจะเล่นเกมรับแบบนี้นะแต่โอกาสออกแบบนี้เยอะ ผมใช้คำนี้แล้วกันโอกาสที่รูปเกมจะออกมาเป็นแบบนี้ด้วย เป้าหมายของเกมนี้คือเกาหลีต้องชนะไว้ก่อน ต้องชนะไว้ก่อนเป็นที่หนึ่งของกลุ่ม แล้วก็ถ้าชนะไม่ได้เสมอแล้วเวียดนามชนะเขาจะทำไง แต่ของเราแค่เสมอดังนั้นโมเมนตัมมันจะออกมาแบบนี้อยู่แล้วโมเมนตัมมันจะออกมาเป็นลักษณะแบบนี้ น่าจะเป็นแบบนี้เฮ้ยอย่ารับสิอย่ารับมัน เป็นโมเมนตัมที่ ต้องเป็นแบบนี้ มันคิดเหมือนกันต้องเล่นรับมันคิดเหมือนกันต้องเล่นรุกอะไรแบบเนี้ยนะครับ เราควรรับแดนกลางปะทะเขาแดนกลางขณะเกมรับของเราก็จะเป็นแบบนี้แหละครับเพื่อนๆ 4-4-2 ผมแนะนำว่าการเล่นเกมรับควรจะเน้น การเล่นเกมรับเชฟนี้ให้มากที่สุด เชฟนี้ให้มากที่สุด ก็ได้หรือ 4-4-2 ก็ได้เชฟนี้มากที่สุดแต่อย่าเลือกที่จะเล่น เลือกที่เล่น high pressing ให้น้อยที่สุด ใช้คำว่าเลือกที่จะใช้การเล่น high pressing ให้น้อยที่สุดเพราะทุกครั้งที่ ขึ้นไปทำการ pressing แดนบน ไปบีบและถ้าเขาเอาชนะได้ โอกาสที่มันจะมาถึงตรงกลางแล้ว choice ในการที่จะเลือกจ่ายหรือทะลุเบอร์10วิ่งมันมีโอกาสสูงดังนั้นเราต้องใช้ความอดทนในการเล่น compact ในแดนกลาง อาศัยการโต้กลับหรือจังหวะ ได้การเล่นเกมรับถ้าอยู่ใน shape แบบนี้ได้ยิ่งดีแต่เล่นไปสักพักมันก็จะถูกเขา บิ้วจนเราถอยล่นบิ้วจนเราถอยล่นมาอยู่แดนล่างภาพจะเป็นแบบนี้มันจะเป็นแบบนี้แหละผมบอกเลยทีนี้เกมรุกของเรา นะครับ พื้นที่ที่เราจะเอาชนะเขาก็ประมาณแบบนี้นะโอเค หลังลายแบบนี้มันทำให้เห็นอยู่แล้ว แล้ววิธีการจะเอาชนะหลังลายมันมีอยู่สองแบบ ผมจำกัดคำว่า วางทะแยงแทงตรง ใช้คำนี้นะวางทะแยงแทงตรง วางทะแยงแทงตรงคืออะไรครับก็ เนี่ย วางทะแยง ไม่ว่าจะเป็นเอกนิตวางทะแยง เข้าในพื้นที่ แล้วก็ใช้นี่ขึ้น หรือจะวางทะแยง แทงตรงก็ อาศัยจังหวะช่องว่างรอยช่องว่างระหว่างเนี่ยแทงช่องนี้แทงช่องนี้ แทงช่องนี้ช่องนี้แล้วก็ใช้เบนเดวิด นะหรือทำ เล่นริมเส้นแทง นี่คือสิ่งที่เราจะสามารถเอาชนะเขาได้แต่ถ้าเรา ให้เขาถอยล่นไปกองหน้าประตูแล้วเราใช้ combination play เจาะเขามันก็เป็นไปได้นะแต่มันก็จะยากหน่อยเพราะเรามีความชำนาญในการเล่นน้อยไปหน่อย มีความชำนาญในการซ้อมน้อยไปหน่อย นะครับดังนั้นสิ่งที่ผมนำมาแชร์กันเพื่อนก็ เราควรจะเล่นในแดนกลางแบบมีระเบียบวินัย พยายามต้านให้เขามาสู่แดนเราให้น้อยที่สุดถ้าเข้าสู่แดนเราพยายาม compact อย่าให้เขาเจาะลายลึกให้เขาออกโจมตีด้านข้างแล้วก็เลือก choice ในการป้องกันให้มันน้อยที่สุด การ crossing โค้ชทองการ crossing มันป้องกันยาก มันก็ยังดีกว่าการเจาะลายลึก ได้นะครับเหมือนกับเราอะเหมือนกับเราเวียดนามลองนึกภาพออกครับตอนที่เราเจอกับไปที่แข่งซีเกมที่เวียดนามถ้าเกมไหนเราเจาะลายลึกไม่ได้การเล่นด้านข้างมันก็จะอึดอัดหน่อยประสิทธิภาพในการโจมตีมันก็จะยากกว่าการเจาะลายลึกซึ่งในทางกลับกันถ้าเราไม่ให้เกาหลีเจาะลายลึกได้ เพราะ เจาะลายลึกมันถึงประตูเร็วมันก็จะทำให้เขาต้องออกไปโจมตีด้านข้างเมื่อเขาโจมตีด้านข้างเราก็มีเวลา มีทางเลือกในการป้องกันที่มันดีกว่าในการถูกเจาะลายลึกเพราะว่ามันฟาวก็ไม่ได้มันอะไรก็ไม่ได้ นะครับนี่คือสิ่งที่ผมนำมาแชร์กับเพื่อนๆสำหรับ เกมวันพรุ่งนี้สำหรับทีมชาติไทยใน U23